สวัสดีครับ มา อืมแซ่บๆยามเช้ากับผู้บ่าวสำราญ บ้านนาคือเก่าเด้อครับเด้อมื้อนี้กับข้าว ตามภาพเลย ไข่เจียวใส่ หมูสับ นิดหน่อย อืม ไข่เจียวไข่เจียวใส่หมูสับจักหน่อยอ่าเอาพริกกับ แช่น้ำไม่ได้เดี๋ยวมันไหม้นี่ก็จะประมาณนี้ แซ่บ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 สไตล์เรา นี่ ติดกระทะหน่อยหนึ่งไม่เป็นไร บอกเป็นหยังบอกเป็นหยังเออ แซ่บคือเก่า เห็นปลาวันนี้นี่นึกอยากจะเอานึ่งแต่ว่า กระทะมันใบเล็ก อ่าโอเคตัดมาอีกคลิปหนึ่ง หลังจากที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่คือไข่เจียวเรานะครับนี่ไข่เจียว บ้านๆเลยนี่คือมาม่า ผัดมาม่าไม่มีเครื่องอะไรเลยก็เครื่องของมันแหละเออ เครื่องของมันแล้วก็ใส่น้ำมันนิดนึง เครื่องปรุงมันแหละเยอะๆชิมหน่อยก็อร่อย แซ่บแซ่บแซ่บผิดแต่ว่ามันไม่มีผักอ่าไม่เป็นไร ตามสไตล์สำราญ บ้านนาเอาง่ายเขาว่าอย่างเดียว แซ่บแบบบ้านแซ่บแบบบ้านๆเออกับสไตล์เฮานี่แหละ มักแนวใดก็กินแนวนั้นแซ่บแบบบ้านๆบ่ต้องไปปรุงแต่งอิหยังมากมาย พูดไปน้ำลายไหลด้วยนี่ ขออนุญาตลงคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวจะกินข้าวแล้วอื้อหือ สัตว์ นี่ไข่เจียวสองใบ อ่า นี่โอ้โห ไข่เจียว หมูสับนิดๆหน่อยๆ ข้าวหุงเองด้วยเออหุงเองกินเอง สักเองด้วยเออดี ข้าวหอมมะลิ มาจากจังหวัดมหาสารคาม แต่ก่อนขี้เกียจทำมัน นั่น กินไม่ทันหรอกทีนี้ก็โอเคทำหน่อย ทำก็คือ ทำไปด้วยแล้วก็ลงคลิปด้วยขอบคุณครับ